เมฆเยอะๆอย่างนี้ฝนจะลงไหมเนี่ยพ่อ
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงนะครับ
ไม่ลงแล้วพ้นแล้วเราพ้นแล้ว
อ๋อ อ๋อโอ้ยเราสบาย
พ้นแล้วเดี๋ยวก็พอไอ้นั่นหน่อยก็ เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เนี่ย ตอนเช้ามันจะคึม
อ๋อตอนเช้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ <laughs> สวีท
เอ้าไม่จะบอกพี่ว่า เป็นช่างภาพไปด้วยนะ
ไม่รู้แล้วรู้แล้ว
ผมไม่มีช่างภาพนะ
รู้แล้ว
มีพี่คนเดียวนะที่เป็นช่างภาพ
แต่ว่าผมไม่ได้เอากล้อง
นี่เขา
แม่สวัสดีครับไม่ได้สวัสดีแม่เลย <laughs> นอนจนคืนนึงแล้ว
ฝันดีใช่ไหมฝันดีไหมคะฝันดีใช่ไหม
ตากล้องยังไม่ตื่น
เมาหลับไม่รู้เรื่องเลยครับ นี่เก็บบรรยากาศ
ก็จีมารู้จักไหมล่ะก็จีมารู้ไหมมาก็ใครเรียกพี่แป๊ะเหรอคนเนี้ย
ครับ อ๋อ ผมยืนรอผมเห็นไฟมาผมก็เลยยืนรอแล้วผมก็ไปเรียกปู่
แม่ถึงว่าอ้าวตายหาโต๊ะจีนก็มาแล้วนี่หว่ามาบอกตามาให้มาเอาน้ำให้เขาน้ำหมด
อ๋อ
ปลาเอาน้ำแข็งเอาน้ำทำกับข้าวบอกเขาตักสายไปให้
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศแม่ครัวกันเดี๋ยวจะได้อร่อยอร่อย โอ้ก็ได้แล้วครับได้แล้วครับขอบคุณครับ
ท่านได้ตั้งใจนะครับได้กราบพระและสมาทาน
ทหาร ปีหน้าจบแล้วอาจารย์ ติดยศแล้วปีหน้า
ศีลนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุมะยังพันเตเวสุงเวสุงราคณาทายะติตระเนนะสหปั ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
โอเลตวาปารมีสาภาปัตโตสัมโพธิโน เตเตนะสัจวาเต ชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง โหหิจยาสุจยมังคะเลอปรมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังสัตวานะปัตตมุตรังหิวคัง อินจายสุขวัจนัง ยมาเตสันเตนะสามวิตินาทิตวามุนินโทตันเตชะสา ชยมังคลังนิสาจังวิหายมติสาจักวา วาทาพิโนปิตมนังอติอันทภูตังปัญญา ปัจจริโต
ได้อยู่ได้อยู่พอคุยกัน
อยู่ดีมีสุข มีลาภร่มเย็นเป็นสุขแก่แล้วกลับมาอยู่กันนี่นะ
แก่แล้วไปไหนไม่รอด
ขอให้ร่ำรวยด้วยอาจารย์
ฮะ
ขอให้ร่ำรวย
ขอร่ำรวย
ยันโต โพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีตังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตปัญจติ ปาทาคิเน
เอาแกจะขับไปป่ะ เอานี้ เดี๋ยวขอน้ำมนต์ก่อน ไม่ได้น้ำมนต์
พระตรงนี้9 รูปพระองค์นี้องค์ที่9ยังไม่ได้ถ่ายแบบนี้กับเขาเลยเนี่ย ใครทำวะ ใครมาทำให้เนี่ย
สำหรับในช่วงนี้นะครับก็ นะพลกนาถนะครับทองหมุนรอบนะครับท่านก็เป็นบุตรสาวของ คุณพ่อเสน่ห์ทองรอดนะและเป็นบุตรเขย นะครับของคุณพ่อ หลังจากนั้นแล้วก็ ในวันนี้นะครับ
น่าจะมี3 คันนี้
โยมโชเฟอร์เขาบอกว่า ไม่ใช่รถบ้านเรา
ส่วนที่อยู่ที่กองพระป่านะครับ 6,220 ยังไม่ได้รวมที่ท่านได้นำซองมาถวายมา ร่วมกับทางเจ้าภาพนะครับ